หนุ่มอังกฤษเกลียดประเทศไทยขั้นสุด เพราะสิ่งนี้ หนุ่มอังกฤษเที่ยวประเทศไทย โดยที่เขาได้บอกว่าเกลียดประเทศไทยในหลาย ๆ เรื่อง เขาเกลียดสิ่งใดนั้น เราลองไปดูกันเลย
เหตุผลข้อแรกที่ทำให้ผมปวดหัวที่สุดเลยคือ ผู้คนครับ ที่นี่ผู้คนเป็นมิตรกันเกินไปครับ ไม่ว่าคุณจะเดินไปที่ไหน ทุกคนก็ยิ้มให้กัน โบกไม้โบกมือให้กัน ผมเดินไปในตลาด ผมแค่ถามทาง พวกเขาก็ยิ้มแล้วก็ช่วยอย่างเต็มที่ มันไม่มีความขัดแย้งเลย มันน่าเบื่อมาก ผมอยากจะหาเรื่องทะเลาะกับใครสักคนบ้าง คุณเห็นไหมครับ คนที่นี่สุภาพเกินไปจริง ๆ มันทำให้ชีวิตผมไม่มีสีสันเลย ผมอยากได้ความตึงเครียด อยากได้การโต้เถียงบ้าง แต่ที่นี่มันไม่มีทางเป็นไปได้เลย ทุกคนแค่ยิ้ม ยิ้ม และยิ้ม
เรื่องที่สองที่ทำให้ผมทนไม่ไหวคือ ความสะดวกสบายของที่นี่ ยกตัวอย่างง่าย ๆ นะครับ เรื่องอาหารการกินที่นี่มีตลาดท้องถิ่นที่ใหญ่มาก คุณเดินเข้าไปปุ๊บ ก็เจออาหารทุกอย่างที่คุณต้องการ ไม่ว่าจะเป็นส้มตำไก่ย่าง ข้าวเหนียว ขนมหวาน หรือผลไม้ มันมีทุกอย่างและที่สำคัญคือ มันถูกมาก ผมรู้สึกเหมือนถูกโกง เพราะผมไม่ต้องเสียเงินเยอะเพื่อได้กินอาหารอร่อยๆ แล้วคุณดูนี่สิครับ ร้านเซเว่นอีเลฟเว่นที่นี่มันเป็นเหมือนตู้เย็นขนาดใหญ่ที่คุณสามารถเดินเข้าไปได้เลย มันมีอาหารพร้อมทานเป็นร้อยอย่าง ตั้งแต่แซนด์วิช ข้าวกล่อง ขนมปัง ไปจนถึงเครื่องดื่ม มันมีให้เลือกเยอะจนผมตัดสินใจไม่ถูกเลยว่าจะกินอะไรดี มันทำให้ชีวิตผมยุ่งยากมากเลย ระบบขนส่งสาธารณะที่น่าเบื่อหน่าย ผมยอมรับว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องส่วนตัวนะครับ แต่ผมเกลียดระบบขนส่งสาธารณะที่นี่จริง ๆ รถไฟฟ้าที่นี่มันสะอาดครับ มันเงียบสงบ แล้วมันก็ตรงเวลามากๆ มันไม่มีความวุ่นวาย ไม่มีคนตะโกน ไม่มีคนผลักกัน มันเป็นระเบียบเรียบร้อยจนน่ารำคาญ ผมคิดถึงตอนที่ผมต้องเบียดเสียดบนรถไฟใต้ดินที่อังกฤษนะ มันมีความตื่นเต้นมากกว่านี้เยอะเลย ลองนึกภาพดูนะครับ ที่นี่คุณแค่ขึ้นไปบนรถ แล้วมันก็พาคุณไปถึงจุดหมายปลายทางอย่างสบายๆ ผมรู้สึกเหมือนขาดอะไรบางอย่างไป ชีวิตมันง่ายเกินไปครับ และคุณดูนี่สิครับ ที่ป้ายรถไฟฟ้า คุณจะเห็นเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัย ที่คอยยืนทำความเคารพทุกคนที่เดินผ่าน เขาไม่จำเป็นต้องทำเลยนะ แต่เขาก็ทำทุกคนยิ้มให้กัน ทุกคนสุภาพต่อกัน ผมไม่ชินกับอะไรแบบนี้เลยครับ มันทำให้ผมรู้สึกแย่ เพราะผมไม่ได้ทำแบบนั้นกลับบ้าง มันเป็นความกดดันทางสังคมที่ผมไม่ต้องการเลยจริง ๆ นี่เป็นอีกเรื่องที่ผมต้องบ่นเรื่องระบบราชการ ผมไปที่สำนักงานตรวจคนเข้าเมือง ผมคาดหวังว่ามันจะต้องยุ่งยาก ต้องรอนาน ต้องเจอกับความเครียด แต่ไม่เลย ผมแค่สแกน QR code แล้วก็สามารถเดินไปรอในห้างสรรพสินค้าได้เลย แล้วพอถึงคิวก็กลับไปดำเนินการต่อได้ทันที มันง่ายและมีประสิทธิภาพเกินไป ผมคิดถึงตอนที่ผมต้องยืนรอต่อคิวยาวเหยียดที่สำนักงานราชการในประเทศอื่นนะ มันให้ความรู้สึกว่าคุณกำลังทำอะไรที่สำคัญอยู่ แต่นี่ผมรู้สึกเหมือนกำลังไปเดินช้อปปิ้งมากกว่า
ผมไม่ชอบสวนสาธารณะที่นี่เลยครับ มันแย่มาก คุณเห็นไหมครับ สวนสาธารณะที่นี่ไม่ใช่แค่สวนสาธารณะธรรมดานะครับ มันคือโรงยิมกลางแจ้งที่ให้ใช้ฟรี มีอุปกรณ์ออกกำลังกายครบครัน ทั้งบาร์โหน บาร์คู่ แล้วก็เครื่องออกกำลังกายอื่น ๆ อีกมากมาย ผมแค่อยากจะมาเดินเล่นเฉย ๆ นะครับ แต่ที่นี่มันทำให้ผมรู้สึกผิดที่ไม่ได้มาออกกำลังกาย มันมีแต่คนรักสุขภาพมาใช้บริการกันเต็มไปหมด ผมไม่ชินกับอะไรแบบนี้เลย
และนี่คือเรื่องที่ทำให้ผมต้องตัดสินใจย้ายกลับจริง ๆ ครับ เรื่องค่าครองชีพ ผมจะพาคุณไปดูห้องพักที่ผมอาศัยอยู่ ห้องนี้ผมจ่ายค่าเช่าแค่ 200 ปอนด์ต่อเดือน เท่านั้นครับ แล้วคุณดูนี่สิครับ มันมีทุกอย่าง มีแอร์ ทีวี โต๊ะทำงาน เตียงนอน ห้องน้ำส่วนตัว แล้วก็มีสระว่ายน้ำในตึกด้วย มันมีทุกอย่างที่ผมต้องการในราคาที่ถูกจนน่าตกใจ มันทำให้ผมรู้สึกเหมือนไม่มีความท้าทายในชีวิตเลย
เอาละครับ พอแล้วครับ ผมโกหก ผมไม่ได้เกลียดประเทศไทยหรอกครับ ผมรักที่นี่มาก วิดีโอที่ผ่านมาทั้งหมดเป็นแค่เรื่องตลก ผมรักทุกอย่างที่ผมบ่นไปนั่นแหละ ผมรักผู้คนที่นี่ ผมรักความสะดวกสบาย ผมรักอาหารอร่อยๆ ผมรักความสุภาพ และผมก็รักค่าครองชีพที่แสนถูกของที่นี่ การย้ายกลับอังกฤษมันไม่ใช่เพราะผมเกลียดประเทศไทย แต่เป็นเพราะผมจะต้องคิดถึงที่นี่มากๆ แน่ๆ ขอบคุณทุกคนที่รับชมครับ
สุดท้ายนี้ทางช่องขอขอบคุณที่รับชมการรีวิวของช่อง หากมีข้อติชม อย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่ง และคอมเมนต์ในช่อง Travel Thailand 2025 ด้วยครับ แล้วเจอกันคลิปต่อไป ขอบคุณครับ